ใช่เหรอ นี่เมื่อไรเงินกูได้
รอ
เย็นเจี๊ยบเลยพอ
-18 องศา
ดูที่มีอะไรบ้าง
หอมปี
นี่ และปรุง อุ้ยของไว้ของเฮา
อ๋อ
นี่
นี่แบ่งกัน
นี่บักฮุงบักฮุง
มันโกน
ส้มตำ
นี่พอซื้อกี่ทาง กี่ทางนี่มะละกอ
นี่มาแล้วนี่
มะละกอ
มะละกอ
นี่ไง
เดี๋ยว
นี่ อ้วน ของคนนี้แหละสั่ง
มันเป็นต้มปลาร้าป่ะ
งาน
ไก่สามตัว
โอ้ต้มปลาร้าครับ
อุ้ยอันนี้ ไข่ด้วยเหรอ
ใช่
อันนี้ไก่เบอร์เลยหกตัว
ของสดของสด
อันนี้สุดเดี๋ยว
ใส่ว่าบินก่อน ใส่บิน
นี่ พี่จะ
เนี่ย ผมสั่งแล้ว
จะเลย
จะไม่เห็นอันนี้ไว้
เท่าใดร่วมเท่าใดเฮ้ยเข้าคือบ่ร่วมผมอีกนานหนึงเปิดมั้ย
ลวกเราไว้แช่ช่องฟิต
ไม่
ผักสดกูนี่
โอ้นี่หรอ
จะไปได้ไม่ลวก แม่
หนุ่ม
เราไปลวกก่อน
รายการมาเคลียร์มา
เฮ้ยคุณมีปลาไหลไม่ชอบไม่ใช่ปลาไหล
ปลาดุกอันนี้ปลาดุก
ปลาดุก
อันนี้ด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวขอทางนี้ก่อนเลยเคลียร์พี่ก่อน
การตั้งเรียน
เดี๋ยวใส่สว่าใส่
เองเอาออกมาได้คนเองเขาเคยเก็บ
มาสวยๆ
เรียนญี่ปุ่น สุดยอดอ่ะพี่บีใช่เหรอ
นี่
นี่พี่
งูเฮียยังอีกเลย
เครื่องมันหน่อยทำไมวะ
เลยฟังถุงนะ ในตู้เย็นนะ ถุงนั้นตู้เย็นอะไรเอาไว้ก่อนเอาไว้
เด็ดวะ
เดี๋ยวไปเสีย
โอ้ยแซ่บจริง เราลองชิมรสชาติกินดีกว่า เจ้ากินก็บอกดี เอามากเลยดีเลย
นี่ก่อนนะ
ของห้างสัน ทดสอบมัน
อู้เชฟ
เข้าละ
โอ้ยเนี่ย โอ้ยเจ็บ ขอบคุณนะเยอะครับ มานี่
เลือดสี
เป็นคำเดียว มันรู้หรือเปล่า
ทีเด็ด
โอ้ยสิครับประเด็น
อร่อยอร่อยอดีต
อร่อยอร่อยแต่ไม่อร่อย
อร่อยดีหรือเปล่า จริงไหม
แกงอะไรทุกคนไอ้ พริกป่น ใส่พริกป่น
มันต้องมี ผักชีลาว
โอ้ย
ผักอย่างบ่ผักอีตูผักอีตูผักชีลาว จะหอมด้วยนะตูบอก
แต่ว่าอีตูบ้านเฮา
ผักชีลาว เตรียมมาใส่แกงอ่อม
ใส่น้ำมันเอาตักกินแม่ ลูกหมดนี่ โอ้ก้อยกินหลายๆไม่ตักกินหลายๆหลด
10 เดือนเงินบอกสั่งไม่ได้10 โล
คือไก่บดมันแห้ง
เป็นยัง
กลับไทยโบราณอาหารนั่นเองมึง โบราณอาหารเหนือไหมครับกลับไทยข้าวแกง
โอ้
เอาอย่างงามกับไปเหมือนกัน
ชอบทำอยู่แต่ไม่ชอบทำใช่ปะชอบทำอยู่แต่ไม่ชอบทำ
ควร จริงๆเลย แกงอะไรทุกคนไอ้ พริกป่น ใส่พริกป่น
มันต้องมี ผักชีลาวผักอย่างบ่ผักอีตูผักอีตูผักชีลาว จะหอมด้วยนะตูบอก ผักชีลาว เตรียมมาใส่แกงอ่อม
ใส่น้ำมันเอาตักกินแม่ ลูกหมดนี่ โอ้ก้อยกินหลายๆไม่ตักกินหลายๆหลด
เดือนเงินบอกสั่ง